ก่อนที่เราจะเริ่มคลิปนี้กันคุณผู้ชมทราบไหมคะว่า Redmi Note เนี่ยขายไปแล้วทั่วโลกกว่า 200 ล้านเครื่องกันเลย200 ล้านเครื่องเนี่ยไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชมถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียว Redmi Note 10s นะคะวันนี้นดุจเอามาเขย่าตลาดนะฮะ ให้คุณผู้ชมได้รู้จักเขามากขึ้นและเขามีน้องอีกคนหนึ่งแต่ก็ไม่น้องซะทีเดียวนะเพราะว่าเขาเป็นรุ่น 5G ค่ะ Redmi Note 10 5G ค่ะ2ตัวนี้จะมีอะไรแตกต่างกันแต่วันนี้พระเอกของคลิปนี้คือ Redmi Note 10s นะคะเรามาดูดีกว่าว่าเขาทำได้ดีขนาดไหนกับงบที่เราจะต้องจ่ายไปในรอบนี้กับ Redmi Note 10s และ Redmi Note 10 5G ค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
เราไปดูพระเอกของคลิปนี้ก่อนค่ะ Redmi Note 10s ค่ะ นี่เป็นไงเท่ไหมเจ๋งเลยใช่ไหมคุณผู้ชมอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะสำหรับสเปคของ Redmi Note 10s เนี่ยเราคงจะเห็นจุดเด่นหลักๆหลายจุดเลยเฉพาะจุดแรกเนี่ยคือจอภาพเนี่ยเป็นแบบ AMOLED Screen นะคะหรือว่าจอแบบ OLED นั่นเอง อย่างที่2เนี่ยเราจะเห็นว่ากล้องเนี่ยจัดมาหนักมากโดยเฉพาะเซ็นเซอร์ที่มีความละเอียดสูงถึง 64 ล้าน กล้อง Ultra Wide นะคะใส่มาเหมือนเดิม 8 ล้านพิกเซลนะคะ macro 2 ล้านนะคะแล้วก็ depth อีก 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้านะคะจะมีความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะคะแล้วก็ตัวน้ำหนักของตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างจะเบานะคะอยู่ที่ 178 กรัมเท่านั้นเอง นอกจากนั้นนะคะตัวนี้ยังให้ลำโพงคู่มาสำหรับชิปเซ็ตนะคะรอบนี้เนี่ยก็ใช้ตัวแรงมาเหมือนกัน MediaTek Helio G95 นะคะตัวนี้เนี่ยก็ได้รับการพิสูจน์แล้วจากผู้ใช้ Android นะคะว่า MediaTek นั้นประสบความสำเร็จจริงๆ ตั้งแต่ปี 2020 เมื่อปีที่แล้ว จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังยืนยันว่าประสบความสำเร็จอยู่ดีนะคะ G95 เป็นตัวเลือกที่ดูโอเคไม่เลวเลยทีเดียวนะคะ บางคนอาจจะอยากได้ Snapdragon มากกว่าในราคานี้ แต่ว่าน่าดูคิดว่า G95 เนี่ยมันแรงจัดมากๆ จนอยู่ในมือถือที่เกือบๆจะเป็น gaming phone ได้เลย ดังนั้นเราก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะได้ความแรงหน่อยเนี่ยตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของความแรงอยู่ดีนะ นอกจากนั้นนะคะเรื่อง Entertainment เนี่ยแรงอย่างเดียวไม่พอเหมือนเดิมเสี่ยวมี่นะคะมีเงินเท่ากัน คุณจะไม่มีทางได้สเปคที่ดีกว่านี้เสมอมานะคะ ในตัวนี้นะคะลำโพงคู่ก็ยังคงใส่มารูเสียบหูฟัง 3.5 ก็ยังคงมีอยู่ ตัวเครื่องก็ยังคงบาง แบตเตอรี่เนี่ยให้มา 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วสูงสุดที่ 33 วัตต์ หน่วยความจำภายใน 128 กิก RAM 8 เนี่ย ตัวหน่วยความจำภายในก็ไม่ใช่ eMMC นะคะ เป็น UFS 2.2 ตัว RAM เนี่ยเป็น LPDDR4X ทั้งหมดเนี่ยคือสเปคที่ทาง Redmi Note 10s เนี่ยให้เรามาในราคา 7,499 บาทนั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งในราคานี้เนี่ยนดุจมองว่าเป็นราคาที่ดูดีมากๆนะคะ กับงบประมาณที่เรากำลังซื้อได้ในมือถือที่เราอยากจะใช้ยาวสัก 2-3 ปี อันนี้ถือว่าโอเคมากๆ และนี่คือสเปคของ Redmi Note 10 5G ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเน้นขายในเรื่องของ 5G นั่นเอง มาดูสเปคกันคร่าวๆค่ะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าตัวนี้เน้นขาย 5G เนี่ย ตัวจอภาพของรุ่นนี้เนี่ยก็เลยเลือกใช้จอแบบ IPS LCD แต่เขาก็มีลูกเล่นมาให้นะคะ ก็คือให้ refresh rate มาที่ 90 Hz ปัดลื่นๆ จอนุ่ม จอนุ่มนะคะ ตัว CPU นะคะเลือกใช้ MediaTek Dimensity 700 นะคะ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยตัวนี้เนี่ย Ultra Wide จะหายไป โดยที่กล้องเนี่ยเลนส์หลักของเขาคือ 48 ล้านพิกเซล macro 2 ล้านพิกเซลค่ะ แล้วก็ depth เนี่ยอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล จะเห็นว่ารุ่นนี้จะไม่มีกล้อง Ultra Wide มาให้เราใช้งานกันนั่นเองนะคะ แต่เดี๋ยวดูราคาก่อนน่าจะดูโอเคกับสิ่งที่เขาให้มานะคะ กล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลค่ะ แล้วก็หน่วยความจำภายในเนี่ยจะมี 2 รุ่นให้เราเลือกกันคือ 128 กิก RAM 4 แล้วก็ 128 กิก RAM 8 โดยที่ตัวหน่วยความจำภายในเนี่ยจะเป็น UFS 2.2 และ RAM เป็นแบบ LPDDR4X ค่ะ แบตเตอรี่นะคะให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมค่ะ รองรับชาร์จเร็วที่ 18 วัตต์นะคะ รุ่นนี้ลำโพงจะมีแค่ตัวเดียวนะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ รุ่นนี้เนี่ยรองรับในตัวของเครือข่าย 5G นะคะ ที่เป็น network ของมือถือนะคะ ดังนั้นรุ่นนี้เนี่ยใครอยากใช้ 5G ของ Xiaomi ในราคาที่ไม่แพงรุ่นนี้นะคะ สตาร์ทเริ่มต้นเพียงแค่ 5,999 บาทเท่านั้นสำหรับรุ่น RAM 4 นะคะส่วนรุ่น RAM 8 เนี่ยก็เพิ่มตังค์ 1,000 บาทนะคะ เป็น 6,999 บาท แต่ถ้าถามนดุจนะนดุจคิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยซื้อตัว RAM 4 ก็เพียงพอแล้ว หากคุณไม่ได้ไปเปิดอะไรที่มันดูเวอร์วังอลังการมาก มือถือระดับนี้นะคะ สามารถใช้งานได้ยาว 2-3 ปีอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่า Redmi Note 10s ทำได้ดีขนาดไหน เราไปเริ่มกันค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ อย่างที่เราได้บอกคุณผู้ชมไปเลยว่าอย่างแรกที่เราสัมผัสได้เลยคือตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างจะบางนะคะ บางและน้ำหนักค่อนข้างเบามากๆ โดยปกติเนี่ยนดุจไม่ค่อยเห็นมือถือ Xiaomi ที่จะรู้สึกว่ามันบางแล้วก็เบาขนาดนี้สักเท่าไหร่นะคะด้านหลังเนี่ยวัสดุเขาเนี่ยเป็นแบบ glossy นะคะหรือเป็นแบบพลาสติกเงางาม ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะสามารถจับรอยนิ้วมือเนี่ยได้ง่ายกว่ากระจกแบบด้านอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตัว 10 5G เนี่ยตัวนั้นเนี่ยจะเป็นกระจกแบบ matte หรือว่าแบบด้านนะคะ ดังนั้นใครที่ซีเรียสเรื่องจับรอยนิ้วมือเนี่ยตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้จะจับรอยนิ้วมือได้ง่ายกว่า แต่ถึงกระนั้นแล้วเนี่ยดูคิดว่าทุกคนก็คงจะหาเคสมาใส่อยู่ดีใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ประเด็นสักเท่าไหร่ แต่ถ้าถอดเคสมาปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยจะเงางามแล้วก็สวยงามมากๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย สวยไหมสวยเนาะ ด้านล่างของตัวเครื่องนะคะแม้ว่าจะบางมากๆเลยก็ตามเนี่ยแต่ว่ายังอุตส่าห์ใส่หูฟัง 3.5 มาให้เรานะคะเสียบเอาไว้ใช้งานกันได้ แล้วก็มีพอร์ต USB Type C เนี่ยให้เราใช้งานกัน ด้านล่างเนี่ยจะมีลำโพงอยู่ตรงนี้นะคะ และอีกตัวหนึ่งนั้นจะอยู่ด้านบนนะคะ เป็นลำโพง 2 ตัว และยังคงมีอินฟราเรดให้เราใช้งานกับอุปกรณ์ต่างๆ อาทิเช่นรีโมทแอร์นดุจใช้ประจำนะคะรีโมททีวีอันนี้ก็ใช้ประจำเหมือนกันนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันของเขานะคะที่ชื่อว่า Mi Remote ดังนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งมากๆของตระกูล Redmi Note และตระกูล Redmi ด้วยค่ะสำหรับตัวหน้าจอนะคะนดุจชอบตรงที่ว่าเขายังคงคอนเซปต์ว่าแบบไม่ใช่ว่าสเปคคุ้มค่าอย่างเดียว แต่ว่าความทันสมัยในการออกแบบก็ยังดูดีด้วย หน้าจอของเขายังคงเป็นตัวกล้องนะคะ ที่ฝังเอาไว้ในจออันเนี้ยดูแพงแล้วก็ดูมีราคามากๆหลายๆเจ้าเนี่ยขยันไปทำติ่งหยดน้ำเหลือเกินนะนดุจก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะติ่งหยดน้ำเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปค่อนข้างไกลมากๆเลย ตัวนี้เนี่ยพอมันออกมาแบบนี้เนี่ยมันทำให้มือถือรุ่นนี้เนี่ยดูทันสมัยด้วยนะคะ เมื่อก่อนนะคะตระกูลของ Redmi Note เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าซีเรียสในตัวของดีไซน์มากเท่าไหร่ แต่ว่านดุจว่าหลังๆมานี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่สวยขึ้นนะคะ แต่ว่ามันบางแล้วก็ยังดูทันสมัยอีกด้วย ดังนั้นเรื่องของการออกแบบนดุจว่ารอบนี้ก็ยังคงทำได้ดีอยู่ค่ะ เราไปเริ่มเรื่องของชิปเซ็ตและหน่วยประมวลผลนะคะ รอบนี้ใช้ MediaTek Helio G95 แรงขนาดไหนใช่ไหมคะนดุจเนี่ยโหลดเกมมาหลายเกมมากนะคะไม่ว่าจะเป็น Princess Connect A3 Call of Duty หรือแม้กระทั่ง PUBG เองก็ตามแต่เนี่ย MediaTek Helio G95 นะคะ มันแรงเพียงพอที่คุณผู้ชมนั้นจะสามารถนำไปเล่นเกมได้ระดับสูงได้เลยนะคะ ความร้อนรุ่นนี้อาจจะร้อนเล็กน้อย แต่ไม่ได้ร้อนจี๊ดฝนตกชุกแน่นอน อันนั้นมันป่าเขตร้อน คือความร้อนของตรงนี้นะคะ มันแบบว่ามันก็มี มันจะบอกมันไม่มีเลยก็ไม่ได้ ยิ่งมือถือที่ประมวลผลกราฟิกได้สูงมากเท่าไหร่ ความร้อนก็จะต้องขึ้นมาเป็นเงาตามตัว และมันเป็นเช่นนั้นเสมอมานะคะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังว่าอยากให้เครื่องนี้มันแรง มันแรงค่ะ แต่ความร้อนก็จะมีอยู่เล็กน้อย แต่ก็บอกตัวนี้นะคะมันไม่ได้ร้อนเยอะเวอร์วังอะไร แต่ถ้าจะบอกไม่มีเลย อันนี้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ถือว่าภาพรวมๆได้หลุดว่า MediaTek รุ่นใหม่ๆเนี่ยสามารถควบคุมความร้อนได้ค่อนข้างดี ประสิทธิภาพของการใช้งานเรื่องเกม หรือการใช้งานทั่วไปก็ค่อนข้างดีมากๆ และที่สำคัญเรื่องแบตเตอรี่ รุ่นนี้ไม่ถือว่าซดแบตเตอรี่มากสักเท่าไหร่ หากคุณไม่ได้ไปปรับกราฟิกสูงสุดเนี่ย ตัวนี้เล่นเกมนดุดเล่นต่อเนื่องนะคะนดุดเล่นตัว Princess Connect นะคะ คือเรียกว่าฟาร์มเลเวลกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย เรียกว่าฟาร์มเลเวลกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ตัวนี้เนี่ยยังสามารถเล่น Princess Connect ได้ถึงประมาณ 4 ชั่วโมงนิดๆเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากเลยในเรื่องของชิปเซ็ตนะคะ พูดเรื่องเกมไปแล้ว พูดเรื่องการใช้งานไปแล้วนะคะ ตัวจอภาพนี่คือจอ AMOLED Screen ที่สีสันสวยงามและตัว Touch Screen เนี่ยค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะคะ เราสามารถปัดไปปัดมาเนี่ยความรู้สึกในการปัดไปปัดมาเนี่ยคือดีมาก และจอก็สามารถสู้แสงแดดได้ค่อนข้างดี ตัวขอบจอเนี่ยอาจจะมีความหนาของขอบด้านล่างอยู่เล็กน้อย ซึ่งเป็นเรื่องปกติของมือถือที่อาจจะไม่มีราคาสูงมาก มักจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าตัวขอบข้างๆถือว่าค่อนข้างบางนะคะ เวลาเราเปิดวิดีโออะไรแบบนี้เนี่ยมันยังคงดูสวยงามและดูแพงมากๆอยู่ดีนั่นเองสำหรับการใช้งานในตัวของจอภาพ รอบนี้เนี่ยนดุจว่าตัวจอภาพเขาเองก็ยังคงสวยงามและยังคงทำได้ดีเหมือนเดิมในมาตรฐานของจอแบบ AMOLED Screen นะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าเขาไปลดค่าอะไรลงไปเลย รุ่นนี้ครอบทับด้วย MIUI นะคะเวอร์ชัน 12.5 MIUI เวอร์ชัน 12.5 ตัวนี้เนี่ยนดุจลองใช้งานกันนะคะ หลายๆคนมองว่าตัวนี้เนี่ยมันอาจจะมีบั๊กหรือเปล่าในอนาคตที่จะใช้งานกัน จากที่ดุจลองใช้ดูส่วนตัวนดุจเนี่ยไม่เจอต้องบอกก่อนว่านดุจใช้ในส่วนตัวเนี่ยไม่เจอนะคะ การถ่ายรูปอะไรเนี่ยนดุจเปิดกล้องขึ้นมาหลายครั้ง สลับไปเป็นวิดีโอหลายๆ ครั้ง กดนู่นกดนี่กดนั่นเนี่ยก็ไม่ได้เจออะไรนะคะ ไม่ได้เจออะไร อาจจะมีแบบหนุ่มๆบ้างในบางครั้งเล็กๆ น้อยๆ อันนี้อาจจะเห็นขึ้นมาได้ หรือว่าอาจจะต้องปิดแอปแล้วเปิดใหม่บ้างบางครั้ง อันนี้น้อยมากที่จะเจอนะคะ อันนี้ก็มีบ้าง ซึ่งจริงๆนะดูว่า Android หลายๆยี่ห้อก็เป็นนะ ก็เลยมองว่าอาจจะเป็นในรูปแบบนี้ ส่วนตัวบั๊กอื่นยังไม่เจอบลูทูธนดุจสามารถใช้งานได้ปกติ เชื่อมต่อกับลำโพงบลูทูธได้ปกติ ส่งไฟล์หากันได้ปกติ Wi-Fi ไม่มีหลุดนะคะ ปกติรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ปกติ อันนี้คือเท่าที่ดุจลองทดสอบมาเนี่ยเราได้ประมาณนี้นะคะ ถึงอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยผู้ใช้จริงต่อเนื่องเนี่ยก็อาจจะมีคำตอบให้คุณผู้ชมได้มากขึ้นด้วยยังไงใครที่สนใจจะซื้อรุ่นนี้เนี่ยก็สามารถเข้ากลุ่มมีแฟนในประเทศไทยนะก็ไปลองดูแล้วก็ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ อาจจะได้ข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมนิดนึง แต่ส่วนตัวนดุใช้มา ก็ไม่ได้เจออะไรที่มันรู้สึกแล้วแบบเออเนี่ยมันเป็นประเด็นใหญ่อะไรขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นนดุคิดว่ารอบนี้MIUI 12.5 กับเครื่องนี้นะคะนดุว่าถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ เยี่ยม มาดูเรื่องของกล้องถ่ายภาพบ้างนะคะ กล้องถ่ายภาพนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนใช้งานมากที่สุดนะคะ Redmi Note เนี่ยก็ยังคงเป็น ROM ที่ใส่ตัวของฟีเจอร์การตกแต่งภาพขึ้นมาเยอะมากๆเหมือนเดิมนะคะ ถ้านับเฉพาะฟีเจอร์การแต่งรูปเนี่ยนดุจว่า MIUI น่าจะเยอะที่สุดในโลกแล้วนะคะสำหรับการแต่งรูปในทุกรูปแบบและก็การทำวิดีโอต่างๆเนี่ยคือเขามีอะไรให้เราเล่นเยอะมากเหลือเกินและค่อนข้างละเอียดมาก แต่ว่าตัวนี้น่าจะได้หนึ่งเพราะตัวหนึ่งที่สนุกมากๆ แล้วดูเนี่ยชอบโปรโมทมากๆ ก็คือตัวของ Vlog นั่นเองคือหรือว่าการถ่ายวิดีโอสั้นๆออกมาต่อกันแล้วให้มันเปลี่ยน transition ไปเรื่อยๆเนี่ยตัวนี้จะไม่มีนะคะ คราวนี้มาดูตัวอย่างภาพถ่ายกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่คือตัวอย่างภาพถ่ายนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เลย เราจะเห็นได้ว่ามาตรฐานของกล้อง 64 ล้านที่ดีนั้นมันเป็นแบบนี้ ก็อาจจะมีบางที่นะคะที่ใส่เซ็นเซอร์มา 64 ล้านจริง ๆ แต่ว่าพอถ่ายออกมาแล้วเนี่ยกลับไม่ค่อยสวยอย่างที่เราคิดสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งถ้าถามกับนดุนะคะนดุว่าตัวนี้เนี่ยคุณภาพกล้องเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีมากแล้วนะคะ กับราคา 7,499 บาท แต่ว่างานวิดีโอเนี่ยตัวนี้มันอัดได้สูงสุดที่ 4K 30 เฟรม แล้วก็ Full HD เนี่ยสามารถอัด 60 เฟรมได้ แต่มันไม่มีระบบกันสั่นมาให้อันนี้เนี่ยถือว่าพอนดุใช้ปุ๊บเนี่ยกลับรู้สึกว่าแอบเสียดายจริงๆ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยวิดีโอกันสั่นเนี่ยถือว่าเป็น basic function แล้วนะคะที่ควรจะมี พอตัวนี้เนี่ยมาดูเหมือนว่า EIS ก็ไม่สามารถจะไปช่วยเหลืออะไรเขาได้มากสักเท่าไหร่เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าแอบเรื่องน่าเสียดายนิดนึงนะคะ การถ่ายรูปกลางคืนนะคะ รอบนี้มีโหมดกลางคืนมาให้นะคะ ซึ่งสามารถถ่ายในกลางคืนเนี่ยสมมุติว่าแบบมืดตึ๊ดตือเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ขนาดนั้น แต่ถ้ามีแสงเล็กๆน้อยๆถ้าเช่นมีไฟข้างทาง มีแบบตามตึกตามแบบสมมุติเราไปเที่ยวแล้วก็แบบมีเขาจัดไฟไว้อะไรแบบนี้เนี่ยโหมดกลางคืนของตัวนี้เนี่ยจะทำให้สวยได้มาก เช่นแบบลานหน้าพารากอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นแสงระดับนั้นเนี่ยเราก็จะถ่ายภาพกลางคืนออกมาได้ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของกล้องถ่ายภาพ ก็อันนี้ถ้าเกิดว่าเราพูดไปมันจะไม่เห็นภาพเท่ากับตัวอย่างภาพถ่ายที่ขึ้นอยู่ข้างหลัง การที่คุณผู้ชมได้เห็นข้างหลังเนี่ยก็น่าจะตอบคำถามทุกอย่างได้หมดแล้วนะคะว่ากล้องเขาทำได้ดีขนาดไหนค่ะ ในส่วนของกล้องหน้านะคะ รุ่นนี้ให้กล้องหน้ามาที่ 13 ล้านพิกเซล ส่วนตัวแล้วนะดุดว่ามันติด white balance ฟ้าไปเล็กน้อยนะคะ ซึ่งการถ่ายคนเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ย white balance มันควรจะออกแนว warm เล็กน้อยเพื่อทำให้ผิวนั้นดูมีสุขภาพมากขึ้น แต่เรื่องพวกนี้นะดุดเคยเตือนหลายครั้งแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ เราสามารถปรับแต่งสีสันจากการตกแต่งภาพถ่ายในเครื่องได้แบบสบายอยู่แล้ว แค่การดึง temperature หรือว่าอุณหภูมิขึ้นมาเล็กๆน้อยๆเนี่ยถือว่าเป็น basic function มากๆ โดยรวมๆก็ประมาณนี้ค่ะหน่วยความจำภายในที่ให้มา 128 กิก แล้วก็ให้แรมมาที่ 8 กิกเนี่ยถือว่าสูงมาก แต่ว่านดุดดีใจจริงๆที่ตัว ROM เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ eMMC ค่ะ แต่เลือกใช้แบบ UFS 2.2 เลย อันนี้เนี่ย ถือว่าใส่ใจมากนะคะเพราะว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนี่ยมีผลต่อการเรียกโปรแกรมขึ้นมาหรือว่าติดตั้งโปรแกรมหรือว่าการอ่านเขียนในการย้ายไฟล์และข้อมูลด้วย อันนี้เนี่ยใครที่ต้องย้ายข้อมูลบ่อยๆก็คงจะทราบนะคะว่า UFS จะสามารถทำความเร็วได้มากกว่า eMMC ค่อนข้างมากค่ะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ อย่างที่เราได้บอกคุณผู้ชมไปว่าเนื่องจากว่ารุ่นนี้เป็น MediaTek Helio G95 และดูว่าเขาจะไป drain แบตเตอรี่หรือว่าไปกินแบตเตอรี่หนักๆจริงๆเนี่ยเฉพาะช่วงที่เราปรับกราฟิกโหดๆเท่านั้นเองนะคะที่อาจจะกินแบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะหน่อย แต่ว่าก็ถึงกระนั้นแล้วก็สามารถเล่นได้ถึง 4 ชั่วโมงเหมือนกันนะนะดูว่ามันก็ไม่ได้แบบกินเวอร์วังอะไร ส่วนการไถ TikTok ไปหรือว่าการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กทั่วๆไปเนี่ยถือว่าผ่าน 1 วันได้อย่างสบายแน่นอนนะคะ นี่คือแบตเตอรี่ของเขาและที่สำคัญตัวชาร์จเร็วเนี่ยให้มาสุดมากๆ คือ 33 วัตต์ โดยปกติเนี่ยราคาประมาณนี้หลายๆ ที่ก็จะมักจะให้แค่ 18 วัตต์หรือว่า 20 วัตต์เท่านั้น Redmi Note นะคะก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ยัดสเปคขึ้นมาได้อลังการที่สุดในงบประมาณที่คุณนั้นจ่ายไปสำหรับตัวนี้นะคะ 7,499 บาทนะดูว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ให้มาเนี่ยมันให้มาเยอะมากแล้วทีเดียวนะคะ ข้อเสียนะดูก็พูดจุดพิจารณานะดูพูดไปแล้วนะคะ จุดดีนะดูก็พูดไปแล้ว ถ้าฟังครบเนี่ยก็พอจะทราบได้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีดีแล้วก็มีจุดพิจารณาอย่างไรบ้างค่ะ เรื่องสุดท้ายก่อนเราจะไปสรุปกันนะคะ ก็คือเรื่องที่นดุจชอบอีกหนึ่งอย่างคือลำโพง แต่ว่าทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบในเวลารายการ คือลำโพงเนี่ยเสียงมันค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็ค่อนข้างดังมาก แต่ด้วยตำแหน่งของเขาที่มันไปอยู่ขอบบนและขอบล่าง และมันยังอยู่แบบเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนสลับกันด้วยนะคะ ก็คือด้านซ้ายมือหรือบนหัวเนี่ยลำโพงอยู่ข้างล่าง ด้านขวามือเนี่ยลำโพงอยู่ข้างบน เวลาเราไปจับเนี่ยนะคะ มันจะต้องมีอันใดอันหนึ่งเนี่ยโดนบังอยู่ ในการที่เราจับแนวนอนเวลาที่เราเล่นเกมนะคะ แต่เสียงมันดีนะคะ แต่ว่า position หรือว่าตำแหน่งในการที่เราจับเนี่ยมันอาจจะแบบว่าบังนิดนึงนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดพิจารณาให้กับคุณผู้ชมได้นะคะ ว่าตัวนี้โอเคหรือเปล่าในเรื่องของลำโพงค่ะ สรุปกันเลยแล้วกันนะคะสำหรับ Redmi Note 10s ตัวนี้นะคะ ที่ดุดถืออยู่ในมือเนี่ยโอ้โหคือจอภาพนี่เห็นไหมสวยงามมากๆนะคะ และที่สำคัญเนี่ยนดุดกล้าพูดเลยนะคะว่าด้วยสเปคของเขาเนี่ยความคุ้มค่าเนี่ยก็ยังคงคุ้มค่าในรูปแบบของ Redmi Note เป็นเช่นนั้นเสมอมา สิ่งที่ประทับใจอย่างแรกเลยคือรูปทรงค่ะ บางเบามากๆนะคะ จอค่อนข้างจะดูสวยมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ขอบเนี่ยคือมันพอมันบางแล้วมันสวยเนี่ยเวลาเราถือเวลาเราหยิบขึ้นมาเนี่ยมันดูมีราคานะคะ ดูค่อนข้างแพง ตัวกล้องเนี่ยนดุจว่าถ้ามีแสงปกติเนี่ยทำมาได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เครื่องเนี่ยค่อนข้างแรงคุมแบตเตอรี่ได้ค่อนข้างดี ความร้อนก็คุมได้ค่อนข้างดีค่ะ ส่วนในจุดพิจารณาก็จะมีแค่ตำแหน่งของลำโพงนะคะ ที่เราบอกคุณผู้ชมไปก่อนหน้านี้ แล้วก็เรื่องของงานวิดีโอที่ดูคิดว่าอาจจะไม่ใช่จุดขายหลักสักเท่าไหร่ของตัวนี้เช่นกันค่ะ นอกนั้นนะดูคิดว่าตัวนี้เนี่ยทำได้ดีในงบประมาณของเขากับรอม 128 กิกแรม 8 ราคา 499 บาท แต่ก่อนจะไปนะคะ Redmi Note ยังคงเปิดตัวมาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็คือ Redmi Note 10 5G ตัวนี้นะคะ ด้านหลังเขาเนี่ยจะเป็นแบบ matte หรือแบบด้าน อันนี้จะเป็นแบบ glossy เงาๆ อันนี้คือสังเกตกันแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวจุดขายของตัวนี้ก็คือในตัวของ 5G จอ 90 Hz นั่นเองนะคะ ใครที่อยากจะได้ 5G ของ Redmi Note ก็ซื้อรุ่นนี้ค่ะ ส่วนใครที่อยากได้ความ Entertainment เต็มรูปแบบ อยากเล่นเกมจริงจัง อยากได้จอสวยๆนะคะ อยากได้เครื่องบางๆ เบาๆ แบบนี้ Redmi Note 10s น่าจะเป็นคำตอบของคุณผู้ชมค่ะ โดยที่ดูจะขึ้นราคาให้คุณผู้ชมอีกรอบนึงนะคะ นี่คือราคาของทั้ง 2 รุ่นนั่นเอง ใครชอบรุ่นไหนก็ไปตามซื้อกันได้ตามหน่วยความจำแล้วก็ตามราคาที่ขึ้นให้เลยนะคะ ส่วนช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะนดุจะขึ้นให้หลังจากจบคลิปนี้นะคะ วันนี้หวังว่าทุกคนนั้นจะนอนหลับฝันดีนะคะ แล้วก็สนุกสนานไปกับวิดีโอของเราที่มอบให้กับคุณผู้ชมในรูปแบบอัตราส่วนใหม่นะคะ สีสันสวยงามและชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสมินาไซค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ